คำถามก็คือสมาชิกวง T-Pop ใครเป็นลูกครึ่งอะไรนะ ข้อแรกวง โฟร์อีฟ ใครเป็นลูกครึ่งอเมริกาลาว
ฮาน่า
เขาชื่อฮาน่าเหรอ
ฮาน่า
อะไร
ฮาน่า
ถูกค่ะ ข้อที่สองวง Proxy ใครเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษจีน
อองลีค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ ด่านที่สามวง ATLAS ใครเป็นลูกครึ่งไทยเวียดนาม
ภูมิค่ะ หน้าตาเขาน่ารักค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ จะเชิญพี่แป๊บ Ayoi เป็นคนท้าด่านที่สอง
เดี๋ยวเราจะให้ไปลองแปรงฟันแล้วมาบอกว่ารสอะไรอร่อยไหม
ไปลองกันค่ะ
อร่อยค่ะ <laughs> หอมหวานค่ะ กลิ่นมันชัดมากเลยค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะมีรสนี้เป็นยาสีฟัน ดูเป็นรสที่แบบเป็นของกินมากกว่า
ตอบพร้อมกันนะ เป็นรสชาติอะไรคะ
ชาไทยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ยาสีฟัน Ayoi Ayoi บอกต่อ